พบกันกับเรื่องเล่าเรื่องใหม่ของวันนี้ เป็นเรื่องเล่าของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งในตอนเด็กๆเขาจะมีความกลัวสิ่งหนึ่ง นั่นคือการกลัวป่าช้า เหตุผลที่เขากลัวป่าช้า เพราะว่าสมัยที่ยังเด็กมากๆ ต่างก็มีผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆ ชอบเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับผีให้เขาฟัง และทำให้เขามีความรู้สึกว่าความเป็นป่าช้าเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆ แต่ชีวิตประจำวันของเขาในการเดินทางไม่ว่าจะไปโรงเรียนหรือจะไปสถานที่สำคัญ เขามีโอกาสที่จะได้เดินผ่านป่าช้าเหมือนกัน แต่เขาสามารถที่จะเลี่ยงมันไปได้ เนื่องจากว่าหมู่บ้านของเขาเป็นหมู่บ้านที่ติดอยู่กับป่าใหญ่ และในการเดินทางไปในสถานที่สำคัญสำคัญ จะต้องผ่านป่าที่มีขนาดใหญ่ ทำให้การเดินทางของเขาอาจจะไม่ได้ราบรื่นเหมือนคนอื่น แต่มีเหตุการณ์ในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงกลางคืน ในวันนั้นฝนตกหนักมาก และด้วยความที่คุณพ่อมีโรคประจำตัว และก็ป่วยหนัก สถานการณ์คือเขาจำเป็นจะต้องข้ามป่าแห่งนั้นเพื่อที่จะไปหาอนามัยประจำหมู่บ้าน ซึ่งจะอยู่อีกฟากหนึ่ง เพื่อที่จะต้องเอายามาให้พ่อในคืนนั้นให้ได้ ถ้าสมมติว่าในคืนนั้นไม่สามารถมียานั้นได้ พ่ออาจจะเสียชีวิตได้ เด็กชายคนนี้ด้วยความกลัว ไม่รู้จะทำยังไง แต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจที่จะต้องเดินทางกลางคืนนั้น พร้อมกับฝนที่ตก เพื่อที่จะไปเอายามารักษาพ่อให้ได้ แต่การเดินทางในวันนี้แน่นอน เขาไม่สามารถเดินทางทางเดิมของเขาได้ เนื่องจากน้ำท่วมหนัก และก็ต้นไม้หักโค่นลงมาระหว่างทาง ทางที่เขาจะไปได้และปลอดภัยที่สุดก็คือต้องเดินทางผ่านป่าช้านั้นเท่านั้น สุดท้ายเขาเลยตัดสินใจ จำเป็นละในวันนี้จะต้องเดินทางไปป่าช้า เนื่องจากที่บ้านไม่มีใครอยู่ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไป เพราะมันต้องแลกกับชีวิตของพ่อเขาเลย ระหว่างทางที่ไปสิ่งที่เด็กผู้ชายคนนี้ทำคือ เขาบอกตัวเองว่านี่คือการเดินทางที่วัดใจเขาที่สุด และบอกตัวเองว่าเขาจะพยายามกลั้นหายใจและจะไม่คิดถึงเรื่องที่หลายๆคนเล่าให้เขาฟัง แต่ด้วยความกลัวในตรงนั้นน่ะ มันก็ไม่สามารถลบสิ่งเหล่านั้นได้ แต่สิ่งเดียวที่เขามีคือ เขาเห็นหน้าของพ่อเขาตลอดเวลาทุกก้าวขาของเขา ทุกจังหวะการเดินของเขา สุดท้ายเขาผ่านป่าช้าตรงนี้ไปได้ และสามารถเอายาที่สำคัญตรงนั้นกลับมาให้พ่อเขาในคืนนั้นได้ สิ่งหนึ่งที่เด็กผู้ชายคนนี้เขามาคิดตอนหลัง เขาแค่มีความรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่เรากลัว กลัวเพราะว่ามันเกิดจากจินตนาการ กลัวเพราะว่าเราคิดไปก่อน กลัวเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา แต่พอผ่านสิ่งที่กลัวที่สุดแล้วในชีวิต หลังจากนั้นทุกเรื่องจะไม่กลัวอีกเลย เพราะว่าหลังจากนั้นเด็กผู้ชายคนนี้ใช้ช่องทางในการเดินทางตรงนั้นเป็นประจำ และเขาได้รู้เลยว่ามันใกล้มาก มันง่ายมาก มันเดินทางง่ายมาก แค่อย่างเดียวคือที่ผ่านมาเขามองว่ามันเป็นพื้นที่ที่น่ากลัว เพราะว่าจินตนาการไปว่ามันต้องมีผีแน่นอน สิ่งเหล่านี้มันได้บ่งบอกเราบางอย่างนะคะ บางครั้งชีวิตคนเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่น่ากลัวมากมาย แต่ความกลัวมันเป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเอง เขาบอกว่าโดยสถานการณ์แล้วน่ะ อะไรก็ตามที่เรายังไม่เคยทำ เราจะกลัวไปก่อน และเราจะฟันธงไปเลยว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างเช่น เดินทางที่ใหม่ๆ จะเดินทางยังไง ถ้าไม่เคยเดินทาง บางคนบอกว่าจะเดินทางโดยรถไฟฟ้าสายใหม่ จะไปยังไง และถ้าไปไม่ถูกล่ะ ก็จะกังวลไว้ก่อน งั้นไม่ไปดีกว่า หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่สำคัญสำคัญในชีวิตที่มันเป็นครั้งแรก อย่างเช่นพ่อแม่จะกังวลเวลาลูกป่วย หรือลูกป่วยหนักในครั้งแรก จะเครียดและซีเรียสไปทั้งหมด หรือสถานการณ์ในชีวิตครั้งแรก อาจจะเจอสถานการณ์ที่ท้าทายที่สุดในครั้งแรก ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในครั้งแรกของครอบครัว แน่นอน อะไรที่เราไม่เคยเจอเราจะกังวลไปก่อนและกลัวสุดๆ แต่ถ้าเราผ่านตรงนั้นไปได้ หลังจากนั้น สิ่งอื่นๆที่เป็นปัญหาตามมาที่เราเคยมองว่ามันยิ่งใหญ่ มันจะเป็นสิ่งเล็กไปเลย และก็จะไม่กลัวเลย เหมือนกับพ่อแม่ที่กลัวครั้งแรกที่ลูกเข้าโรงพยาบาล แต่พอหลังจากนั้นมีครั้งต่อไป ก็จะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาและรับมือกับมันง่ายมาก เหมือนบางคนที่เจอปัญหาในครอบครัว พอเจออีกครั้งหนึ่งก็จะรู้สึกว่ามันรับสถานการณ์ได้ง่ายมาก และผ่านได้ง่ายมาก และแก้ปัญหาได้ง่ายมาก มันมีแค่นี้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นในโลกนี้การใช้ชีวิตของเรา มีอะไรท้าทายเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา บางอย่างก็ไม่คาดคิด แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทัศนคติและมุมมองของเรา ต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ ความกลัวเราต้องเปลี่ยนให้เป็นความกล้าให้ไว ความกลัวกับความกล้า กลัวกับกล้าเขียนคล้ายกัน แต่ต่างกัน แค่สระแล้วก็พยัญชนะ ในบางตัว กล้า ก็คือกอไก่ลอลิง ไม้โทสระอา มีกอไก่ลอลิงเหมือนกัน ส่วนกลัวก็คือกอไก่ลอลิงไม้หันอากาศวอแหวน แต่มีกอไก่กับลอลิงทั้งสองคำเลย กล้ากับกลัวนะคะ เขียนคล้ายๆกันแต่ความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าค่ะ ทุกอย่างในการใช้ชีวิตของคุณจึงจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกคนเผชิญสถานการณ์ในชีวิต โดยใช้ความกล้านะคะ และหลังจากนั้นคุณจะไม่กลัวอะไรเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี